กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดระเบิดศึกอีซูซุ One Make Race D-Max รวม 19 คันต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 ชิงรางวัลถ้วยประธานและเงินรางวัลรวม 200,000 บาท สำหรับรถที่นักแข่งเลือกใช้ในปีนี้จะเป็น Isuzu D-Max โดยแบ่งออกเป็น 2 รุ่น ได้แก่ Isuzu One Make Race 3.0 Production Group N จำนวน 12 คัน และ Isuzu One Make Race 3.0 Super Full Race จำนวน 7 คัน โดยมีนักแข่งทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ร่วมการแข่งขันกันอย่างคับคั่งสำหรับไฮไลท์ปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบ City Street Circuit ที่จะนำรถไปวิ่งแข่งในสนามเฉพาะกิจกลางเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นอีก 2 สนาม ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี และสนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี โดยจะเริ่มการแข่งขันสนามแรกในวันที่ 28-30 มีนาคมนี้ ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีครับ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนเปิดกลยุทธ์ขับเคลื่อนธุรกิจภายใต้ Max World เดินหน้าขยายเครือข่ายธุรกิจในหลากหลายมิติ เพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง พร้อมตอกย้ำวิสัยทัศน์อยู่ดีมีสุข ผ่านการพัฒนาระบบนิเวศทางธุรกิจ ที่เชื่อมโยงทุกไลฟ์สไตล์และใช้ฐานสมาชิก PT Max Card และ PT Max Card Plus กว่า 25 ล้านสมาชิกเป็นกลไกสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ ตั้งเป้าสัดส่วนกำไรขั้นต้นของธุรกิจเพิ่มขึ้นเป็น 50% มุ่งเน้นกาแฟพันธุ์ไทย ขยายเป็น 5,000 สาขาทั่วประเทศ Mercedes AMG Bespoke Night อีเวนต์สุด Exclusive จาก Mercedes-Benz ตอกย้ำจิตวิญญาณแห่งสมรรถนะและความเร้าใจของรถยนต์ตระกูล Mercedes AMG เปิดตัวยนตรกรรม 3 รุ่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ So Tearing So AMG สะท้อนความแข็งแกร่งและความเหนือระดับตอบโจทย์ทุกจังหวะแห่งการขับขี่บนท้องถนนและสนามแข่ง นำโดย Mercedes AMG G63 รถยนต์ระดับไอคอน ที่ผสานขุมพลังเข้ากับดีไซน์ทรงกล่องสุดคลาสสิก พร้อมการสร้างมาตรฐานใหม่กับโลกออฟโรด ด้วยราคาเริ่มต้น 18.8 ล้านบาท Mercedes AMG SL 55 4MATIC Plus ยนตรกรรมที่ชูความสปอร์ต พร้อมมอบความแรงและความหรูหราในทุกมิติ ราคาเริ่มต้น 14.9 ล้านบาท และ Mercedes AMG GT 63 4MATIC Plus เรือธงแห่งตระกูล GT Generation ที่ 2 ที่ได้รับการปรับแต่งระบบควบคุมเครื่องยนต์ เพื่อเสริมสมรรถนะให้ทรงพลังยิ่งขึ้น ด้วยราคาเริ่มต้น 15.9 ล้านบาทครับ กลุ่ม Isuzu ในประเทศไทยโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พร้อมด้วยนายวิจิตรสดสะอาด ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 ระยอง ร่วมส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต ต่อเนื่องเป็นแห่งที่ 44 ให้แก่โรงเรียนวัดพวงนิมิตรอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แก่นักเรียน บุคลากร และคนในชุมชน นอกจากนี้อีซูซุยังได้เพิ่มอุปกรณ์พิเศษในกระบวนการการผลิตน้ำดื่มสะอาด โดยการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้สอดคล้องกับความมุ่งมั่นในเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลไทยในการใช้พลังงานจากทรัพยากรทดแทน และยังช่วยลดค่าไฟฟ้าของโรงเรียนตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจ วิถีอีซูซุผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา ตามแนวคิดอีซูซุเคียงข้างคุณ เคียงคู่ไทย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับสมาคมในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ เตรียมจัดงานแสดงสินค้าชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์และอุปกรณ์ตกแต่ง หรือทาป้า 2025 ซึ่งจัดต่อเนื่องมากว่า 2 ทศวรรษ ภายใต้แนวคิด Sustainable for the Future แสดงทิศทางของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งของโลกที่จะพัฒนาขึ้น โดยมุ่งเน้นความยั่งยืนเพื่อตอบโจทย์โลกยุคใหม่ โดยงานนี้จัดขึ้นเพื่อนักธุรกิจและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ มาจับคู่เจรจาการค้าต่อยอดความสำเร็จทางธุรกิจ เรียนรู้และอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ผ่านเวทีเสวนาสุดเข้มข้น พร้อมชมศักยภาพประเทศไทย แสดงความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมชิ้นส่วน อะไหล่ยานยนต์ และอุปกรณ์ตกแต่ง ต่อผู้ซื้อ ผู้นำเข้า ผู้ค้าปลีก รวมถึงนักธุรกิจจากทั่วโลก มาจัดแสดงอย่างครบวงจร โดยได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางสินค้าชิ้นส่วนยานยนต์ระดับโลก โดยปีนี้มีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า 500 รายจากทั่วทุกมุมโลก ในคูหาแสดงสินค้ามากกว่า 1,000 คูหา บนพื้นที่จัดงานกว่า 20,000 ตารางเมตร พบกับงานทาป้า 2025 ระหว่างวันที่ 3-5 เมษายน 2568 นี้ ที่ฮ101-104 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา